ก็เลยตัดสินใจ ทำพิธีพลักหน้าทองสัญจรเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับทุกๆคน
หลายคนตั้งคำถามว่าอาจารย์ทำพิธีโดยไม่คิดค่าครู ทั้งลงแรงกาย แรงใจ แรงทรัพย์มหาศาล ทุ่มเทขนาดนี้ทำไปทำไม ทำแล้วได้อะไร คำตอบอยู่ในคลิปนี้ครับ
ที่วันนั้นมาลงพระหน้าทอง พอออกจากห้องนี้ไปไปนั่งทานข้าวก็มีงานโทรเข้ามา รุ่งขึ้นอีกวันก็ได้เงิน200,000 กว่าบาทเกือบ300,000
ครั้งแรกได้มา1.3 ล้านอธิษฐานจิตว่าจะเอามาช่วยอาจารย์สร้างสถานปฏิบัติธรรม100,000ได้ลาภที่เราไม่คิดว่าจะได้คือหนี้สินที่เขาเป็นหนี้มา เป็น10 ปีแล้วก็เขาก็เอามาให้
พอดีขายคอนโดได้มาขอปู่ประมาณ1 อาทิตย์ขายได้เลย
อุ้ย
แล้วก็เลยค่ะ บอกปู่ไว้แล้วจะมาร่วมบุญสร้าง อันนี้ก็เลยมาร่วมบุญ
ตอนนั้นคืออธิษฐานว่าขอให้ขายบ้านที่ต่างประเทศได้ในเนเธอร์แลนด์วันที่ 13 แฟนโทรมาบอกว่า agent พาลูกค้ามาดูบ้านแล้วเขาตกลงซื้อบ้านวางมัดจำแล้วก็นัดโอนบ้าน
ตอนนี้ธุรกิจเราเติบโตมากนะครับก็ได้บารมีจากอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์จากอาจารย์ที่ดูจากการไลฟ์สดแล้วก็ดูที่อาจารย์สอนนะ ได้ที่มีทุกวันนี้ขึ้นมาได้จากบารมีจากอาจารย์
ปกติคุณแม่คือเป็นคนที่ขาเจ็บอะค่ะนั่งพับเพียบไม่ได้นั่งคุกเข่าไม่ได้อาจารย์ก็ช่วยพยุงแม่ขึ้นมา พอผ่านกลับมาบ้าน1 วันตื่นเช้ามาค่ะแม่บอกว่าอาการที่แม่เจ็บที่ขา หายเป็นปลิดทิ้งเลยแบบเหมือนปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยก็รีบโทรมาเล่าให้ลูกฟัง
แล้วถามได้ไหมว่าเราขายบ้านได้หลักไหน
ล้านกว่าล้าน
เป็นล้านเหรอ
เป็นล้าน
ขอแบบอยากกลับบ้านอยากมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน ก็ได้ตังค่าน้ำมัน20,000กับ30,000
ก็อยากไปไกลแล้วก็อยากติดเหรียญได้รางวัลกลับมาก็เลยขอไว้
ได้เหรียญอะไรมา
เหรียญทองแดง
ขอเรื่องงานไว้ค่ะ
แล้วก็ได้
เดือนหนึ่งได้เลยใช่ค่ะ
ดอกบัว 1,007 ดอกค่ะขอให้ได้งานสำเร็จ 2,000 ชิ้นใน1 อาทิตย์มันก็สำเร็จเลย
ตอนนั้นตกงาน
ตอนนั้นตกงานประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณปีที่แล้วค่ะแล้วก็ไปขออาจารย์ว่าของานนะขอให้หนูได้งานทำอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวก็ได้ แล้วก็ ไม่นานประมาณไม่เกินอาทิตย์อะค่ะ ที่หวังไว้เขาก็โทรมาเรียกได้งานจริงๆ
แบบโอ้โหอาจารย์ พลังออร่าศรัทธามากเลยอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ ดีมากอะค่ะเป็นอาจารย์ที่ทุ่มเทให้กับลูกศิษย์จริงๆเลยด้วยใจจริงๆเกินร้อยอะค่ะ
จับมืออาจารย์รู้สึกแบบ ยิ้มตลอดเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบเห็นอาจารย์แล้วเราแบบ ยิ้มตลอดเราไม่อยากร้องไห้เราไม่อยากอะไรแต่ตื้นตันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพออาจารย์หันหน้ามาแล้วยิ้ม <laughs> อย่างนี้ ยิ้มตลอด อยากให้อาจารย์ทำแบบนี้แบบกับคนที่เขาแบบไม่มีโอกาส เพราะว่ามัน มันแบบแค่ดอกบัวกับเทียนแล้วก็เราอาจจะต้องเสียเวลาวันหนึ่งในการมานั่งรอแต่ว่ามันคุ้มมาก
ซึ่งอาจารย์ก็เป็นผู้ที่ให้แล้วก็แนะนำต้องบอกว่าทั้งโลกแล้วก็ทางธรรมจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าให้เราสวดแต่มนต์หรือว่าไหว้พรขอพระแต่เราเองต่างหากที่เราต้องทำด้วย2มือ2เท้าแล้วก็1สมองของเราเองด้วยค่ะ
รู้สึกว่าโชคดีที่เราอะจองทันแล้วก็ตัดสินใจมาเพราะว่าเป็นจริงๆแล้วเป็นคนที่ จะไม่มางานอย่างนี้เลย เพราะว่าคนเยอะต่างๆนานาหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาแล้วรู้สึกว่าคิดถูก ที่เราอะให้อาจารย์เป็นอาจารย์ของเรา
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของศิษย์อาจารย์ที่สำเร็จชีวิตดีขึ้น หลายคนกลายเป็นคนหมดหนี้ หลายคนมีเงินล้านแรกในชีวิต หลายคนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจ อาจารย์ทุ่มเทเพียงแค่คนเดียว แต่ทำให้ผู้คนสำเร็จได้มากมายขนาดนี้ และมีมากขึ้นในทุกๆวัน สำหรับอาจารย์ อาจารย์คิดว่านี่คือการทุ่มเทที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ